ที่ชอบแล้วก็ศึกษาก็ พี ไนน์ ดี ที่แบบเป็นเรื่องรามเป็นเรื่องบีทอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้หนูก็แบบสนใจด้านการทำเพลงอยู่อะไรแบบเนี้ยอืม อืมหนูว่าหนูเป็นเด็กเล่น เรียนก็ปานกลาง พยายามไม่ให้มันตกต่ำจนเกินไป พยายามคุมอยู่ค่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นนักกิจกรรมก็ต้องบอกว่าแบบมาเป็นช่วงหลังๆดีกว่า เพราะแบบเพิ่งมาออกกิจกรรมเยอะก็ช่วงหลังๆอะค่ะ ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เรื่องเสรีทรงผมแล้วก็เสรีเครื่องแต่งกาย แล้วก็พวกเรื่องอำนาจนิยมในโรงเรียนค่ะ เขาก็อยากทำกันแหละ เขาอยากใส่กันอยู่แล้วไปเวทเพราะแบบมันสะดวกสบาย อย่างที่ทำล่าสุดที่ออกมาทำก็ข้าวที่เรียนโรงเรียนสตรีล้วนนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นทั้งประเทศค่ะ เพราะว่าระบบการศึกษามันแบบมันไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเดียวมันเป็นทั้งระบบอะค่ะ สำหรับหนูหนูไม่มีค่ะ เคยมีหลายๆคนอะเคลื่อนไหวเรื่องประเด็นพวกนี้แล้ว อย่างพี่เนติวิทย์อย่างนักเรียนเลวที่ทำทุกทางแบบไปยื่นหนังสือถึงกระทรวงยื่นอะไรถึงกระทรวง แต่มันก็ยังปรับแก้ได้หนูการที่หนูออกมาหนูก็อยากมาทำต่อ และหนูก็อยากจะปรับแก้ได้โดยวิธีของหนูที่เป็นตัวของหนู ก็มีพี่ๆคอย support แล้วแบบคอยให้คำปรึกษา แต่ว่าสุดท้ายอะความคิดหนูเองทั้งนั้นก็คือแบบพี่ๆเขาก็จะบางครั้งเขาก็จะคอยปามว่าแบบเออแบบค่อยๆทำทีละอย่างไหมเอาเรื่องสีผมก็เอาสีผมอย่าเพิ่งเอาเครื่องแต่งกายแต่ว่าหนูแบบขอทำให้มันแบบจบๆไปทีเดียวเอง ไม่มีใครสั่ง หนูว่าสั่งพี่ๆเขาได้สั่ง <laughs> ก็แบบพอมีคนสนใจเรามากขึ้นเวลาเราไปไหนก็แบบมีคนแบบรู้จักเรามากขึ้นเห็นเรามากขึ้น ถ้าในความรู้สึกขั้วบวกก็โอเค ก็รู้สึกดีแต่ว่าถ้าเป็นขั้วลบก็แบบเดี๋ยวเขาคงเข้าใจเองนะมั้งเขาคงชินชากับระบบที่มันกดทับเขามากจนเกินไป ส่วนเรื่องที่แบบเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศก็แบบอย่างเช่นแบบครูโคราชนี่แหละเขาเอาเรื่องการคุกคามทางเพศมาเล่นเหรอโอเคถึงหนูจะไม่เป็นไรแต่เหยื่อที่เขาโดนจริงๆอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง คนรอบตัวเราก็ห่วงเราค่ะส่วนใหญ่ก็แบบอยากให้แบบพักพอก่อนไหมแบบเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกินไปนะแต่เขาก็ไม่ห้ามเราเพราะเขารู้ว่าแบบเออเรามันห้ามไม่ได้อยู่แล้วถ้าเกิดเราคิดจะทำจริงๆอะ ทำไมต้องรอล่ะทำไมต้องถูกทับไปเรื่อยๆอะวันหนึ่งคุณอาจจะบอกว่าเออเดี๋ยวอนาคตไปเรียกร้องแต่สุดท้ายถ้าคุณชินกับมันไปแล้วอะคุณก็ไม่คิดจะเรียกร้องอะไรหรอก ถ้าเพื่อนนี่ก็ปฏิบัติเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าครูนี่ก็แล้วแต่คน อ่าตอนนั้นก็ไปถึงแต่แปดโมงสิบแล้วแหละแต่ว่าแบบจนสุดท้ายผู้ปกครองมาเขาก็ยังไม่เปิดไม่มีปฏิกิริยาอะไรไม่มีผู้บริหารมาคุยจนมันมีคนอื่นที่จะเข้ามาทำกิจกรรมในโรงเรียนด้วยเขาก็รอที่จะเข้าแต่เขาก็ไม่เปิดประตูคนอื่นเข้าและเด็กคนอื่นเนี่ยเขาคิดจะปีนแต่เขาแบบไม่รู้จะปีนยังไงแล้วก็ไม่กล้าปีนแล้วหนูก็เลยแบบว่าอยู่ๆก็ปีนเข้าไปเลย ระบบราชการของไทยนี่แหละค่ะที่น่าแก้ไขคือแบบบางทีคนที่แบบเป็นยศน้อยๆชอบพูดว่าแบบคนนั้นคนนี้สั่งมาโดนตามคำสั่งคือคุณไม่สามารถคิดเองได้หรอคุณคิดเองไม่เป็นหรอแล้วก็เรื่องของการดำเนินคดีอะไรพวกนี้อยากให้ทำมันได้ให้มันแบบตรวจสอบได้อะไรประมาณนี้ค่ะ หนูแค่ใส่ชุดหนูแค่ทำสีผมมันไปละเมิดใครเหรอผมก็ผมหนูชุดก็ชุดหนูการแต่งกายก็มันก็เนื้อตัวหนูอะแล้วที่คุณเปรียบปิดประตูใส่หนูอะมันใช่เหรอโรงเรียนที่ทำแบบนี้กับหนูอะมันก็ไม่ใช่นี่มันไม่สมควรทำนี่ ทำไมต้องเป็นแค่ชุดนักเรียนล่ะเป็นอย่างอื่นก็ล้อได้แล้วกำไลข้อมือนาฬิกาแว่นตาสีกล่องดินสอ AirPods โทรศัพท์ หนูรู้สึกว่าแบบ หนูเหลือเวลาในการศึกษาไทยระดับชั้นมัธยมเนี่ยอีกแค่สามปีหนูก็แบบอยากเปลี่ยนแปลงแล้วก็ระหว่างที่หนูทำอ่ะมันก็มีแฮชแท็กอาณาจักรฝาขาวขึ้นมาด้วยซึ่งแบบมีเด็กเสียชีวิตเนื่องจากกฎระเบียบทรงผมระหว่างกฎระเบียบที่มันไม่ make sense ชีวิตคนคนหนึ่งอะอะไรสำคัญกว่าล่ะชีวิตคนมันสำคัญแล้วมันก็ไม่ใช่แค่คนคนเดียวด้วยที่สูญเสียกับกฎระเบียบที่มันไม่ make sense ของการศึกษาไทยมันมีหลายคนแล้วมันก็แบบจะไม่ใช่รายสุดท้ายถ้าเกิดมันยังเป็นแบบนี้ไปต่อเรื่อยๆ ถ้าไม่สำเร็จหรอแต่นโยบายที่ก้าวไกลเขาให้ไว้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่บังคับใส่ชุดนักเรียนนะคะเพราะว่าลดภาระผู้ปกครองถ้าไม่สำเร็จในสามปีก็แสดงว่ารัฐบาลก้าวไกลก็ไม่ได้ทำตามที่ได้หาเสียงไว้นะคะก็ต้องทวงถามเขาว่าแบบอุดมการณ์ที่คุณให้ไว้แล้วก็เสียงที่คุณหาไว้อะคุณจะไม่ทำมันหรอเพราะว่ารัฐบาลที่เลือกมานี่ก็เป็นเสียงของประชาชนนะคะประชาชนย่อมมีสิทธิวิจารณ์ได้ ก็คือหนูอะเสียค่าเทอมเพื่อที่ให้เขามาสอนแต่ว่าการทำงานคือเราเข้าไปทำงาน สุดท้ายก็มองที่แบบความเป็นจริงมองที่หลักการแล้วก็มองย้อนตัวคุณในวัยเด็ก ให้เยอะๆแค่นั้นแหละค่ะ